กราบสวัสดีชาว WineNight Gamer ทุกท่าน เคยสงสัยกันไหม บางคนมีตัวละครดีๆในทีมมากมาย จะเป็นตัว damage ยอดฮิตแค่ไหน แต่ทำไมกันนะ damage มันถึงไม่แรงเหมือนคนอื่นเขา ตัวเราตีเหมือนสะกิด แต่อีกฝ่ายตีเหมือนรถสิบล้อชน น่าปวดหัวกับปัญหาเหล่านี้ นั่นก็เพราะว่าในทีมเรายังขาดสายช่วยเหลือดีๆนั่นเอง เปรียบเสมือนกับรถแรงแต่ยังขาดน้ำมัน วันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer จะพามาแนะนำสายช่วยเหลือ ซึ่งจะช่วยให้ทีมของคุณนั้นเล่นได้ง่าย เล่นได้คล่อง และปรับสมดุลต่างๆในทีมได้อย่างมากมาย โดยสายช่วยเหลือนั้นจะถูกแบ่งด้วยการอยู่หลักๆสองสาย นั่นคือสายเกตและสายเร่ง turn วันนี้จะมีตัวอะไรกันบ้าง จะมีตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนใช้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หลงหลง หรือนิ่งหลงหลง บุตรสาวสุดน่ารักของตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติ คงจะรอดพ้นจากตัวสายช่วยเหลือที่ขึ้นชื่อว่า The Best ที่สุดได้ยาก โดยหน้าที่ของหลงหลงคือการเร่ง turn เสริมด้วย buff damage สุดโหด แบบที่หาตัว damage ตัวอื่นมาจับได้ยาก เป็นเหมือนกับกุญแจที่คอยสตาร์ทรถนั้น นั่นหมายความว่ามันจำเป็นต่อทีม ทุกๆทีมนั้นควรมี หลงหลงจะช่วยให้ทีมของคุณจาก damage ปกติเหมือนไม้ตียุง กลายเป็น อาร์ พี จี ยิงยุงได้เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่ามีดีมากกว่าแค่ความสวยและความน่ารัก โดยหลงหลงจะถูกแบ่งออกเป็นสองสาย สายอึด buff เกาะ วงแหวนที่แนะนำ กิเลน ดอกไม้ กิเลน ดอกไม้ สาย buff damage เต็มสูบ ดอกไม้ กิเลน กิเลน และกิเลน เอ้าซือข่า อีกหนึ่งตัวละครสายช่วยเหลือที่จำเป็นมากในทีม ถึงเห็นแล้วจะนึกถึงบิ๊กไบค์ในเซเว่นก็เถอะ ความสามารถของเอ้าซือข่าที่โดดเด่นนั้น คือสายเกต ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในทีมเป็นอย่างมาก เพราะต่อให้คุณมีตัว damage ที่โหดมากแค่ไหน แต่ไม่มีเกตใช้พลังวิญญาณ ก็ไร้ซึ่งความหมายเลยทีเดียว จุดที่ทำให้เอ้าซือข่าเป็นตัวที่จำเป็นมากนั้น คือความสามารถเกตบวกเกต หลายๆคนอาจสงสัยเกตบวกเกตคืออะไร เกตบวกเกตก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับหนึ่งเกต และใช้ทักษะก็จะให้อีกหนึ่งเกต เรียกได้ว่ามีเกตให้ใช้กันไม่ขาดสายเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน เอาซือขาไม่ได้มีดีแค่การให้เกตอย่างเดียว แต่ยังมีความสามารถในการ heal เลือดได้ รวมทั้ง buff damage buff เกราะ และยังสามารถล้าง buff ได้อีกด้วย ตัวละครตัวนี้หน้าตาอาจทะเล้นแต่ความสามารถครบเครื่องสุดๆเลยทีเดียว โดยสายแนะนำของอ้าวซือขาจะมีด้วยกันสองสาย สาย heal ดอกไม้ ดอกไม้ กิเลน ดอกไม้ สาย buff กิเลน ดอกไม้ กิเลน กิเลน มารอสูร สำนักวิญญาณยุทธตัวร้ายขอนำเสนอ ตัวละครสายช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวที่ควรมี ความสามารถของมารอสูรนั้น คือสายเกตบวกเร่ง turn ด้วยภายในตัว พร้อม option เสริมเพิ่มความถึกให้ทีม buff damage ก็ได้ รวมถึงเป็นสายช่วยเหลือที่สามารถสร้างความเสียหายได้อีกด้วย ก็ถือว่าสร้างความเสียหายได้มากสุดในบรรดาสายช่วยเหลือด้วยกัน อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือ ทักษะ passive นาฬิกา เป็นทักษะที่หลายๆคนเลือกใช้ โดยความสามารถนั้น เมื่อมารอสูรเหลือตัวสุดท้าย จะสามารถย้อนเวลาเพื่อนกลับขึ้นมาได้ แต่ว่านะ ถึงจะย้อนเวลาเพื่อนกลับมาได้ แต่ไม่สามารถย้อนเวลาหัวใจของเธอกลับมาได้หรอกนะครับ โดยมารอสูร จะถูกแนะนำด้วยกันอยู่สองสายนั่นก็คือ สายอึดบวก damage ดอกไม้ ดอกไม้ กิเลน ดอกไม้ สายที่สอง สายย้อนเวลา ดอกไม้ กิเลน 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 ทางยี่หัว สายช่วยเหลือหน้าใหม่ไฟแรงแกะกล่องภาพไม่ตรงปก ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาหมาดๆ เรียกได้ว่า ยังร้อนๆอุ่นๆกันอยู่เลยทีเดียว สำหรับท่านอาคนนี้ ใครได้มองเห็นจากหน้าปากซอย ก็ตั้งคำถามกันเลยว่า ตัวนี้คือตัวอะไร เจ๊แกคือใคร นั่นก็เพราะว่า ภาพของท่านอานั้นต่างจากในอนิเมะค่อนข้างเยอะ หลายๆคนนั้นคงจะผิดหวังกันเลยนะครับ โดยความสามารถของถังยี่หัว เรียกได้ว่าสุดปังจริงๆ โดยเฉพาะการเสริม damage และอัตราคิ ที่ใครได้เจอต่างก็ต้องร้องขอชีวิต รวมทั้งสามารถเร่ง turn ได้ ช่วยเรื่องเกจได้ และสามารถปรับใช้ให้สามารถ heal ได้อีกด้วย ประโยชน์มากมายขนาดนี้ มองดีๆ นึกว่าเป็นกระเป๋าสารพัดของโดราเอมอนเลยก็ว่าได้ โดยสายของท่านอาถังซานจะขอแนะนำกันไว้อยู่สองสาย นั่นก็คือ สายฮิล กิเลน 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 ดอกไม้ และสายที่สอง สาย buff ดอกไม้ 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 เสี่ยงเสี่ยง หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันน้องทวินเทล อีกหนึ่งตัวละครที่ภาพไม่ตรงปกจากอนิเมะ ถึงหน้าน้องจะระดับ เอส อาร์ แต่กล้ามแขนระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ นั่นก็เพราะว่าความสามารถของสายช่วยเหลือนั้น อยู่เหนือระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยซ้ำไป ประโยชน์ของทวินเทล เรียกได้ว่าหลายๆคนนั้นเลือกใช้ ตำแหน่งหลักๆของน้อง คือการเร่ง turn พร้อมความสามารถ buff และสร้างเกราะได้ ขอบอกไปก่อน ถ้าใครจะดูถูกเกราะว่าเป็นแค่ระดับ เอส อาร์ ต้องขอให้คิดกันใหม่เลย นั่นก็เพราะว่ามันทั้งแข็งและทนมาก แล้วเรากับกัดหมูไปโดนกระดูกและฟันเกือบหักนั่นแหละ สายแนะนำของทวินเทล ดอกไม้ ดอกไม้ กิเลน กิเลนแถมแถมแถมอีกหนึ่งตัวละครสายช่วยเหลือ คืออานิ่ง หรือว่านิ่งเฟิงจื้อ เจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ ตำแหน่งโหดมากขนาดนี้ ความสามารถก็ต้องสูสีกันหน่อย โดยความสามารถของอานิ่งนั้น คือการซับเกจที่ดีมาก เป็นทักษะที่มอบเกจให้เยอะ ถ้าหากอยู่ระดับหนึ่ง อานิ่งสามารถอัพให้กับเพื่อนได้ถึงสองคนหรือสามคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแจกจ่ายเกจกันแบบอย่างกับคนละครึ่งกันเลย อานิ่งนั้นไม่ได้มีดีแค่สายซับเกจ ยังสามารถซับ buff ซับเกราะ ซับเลือดให้ทีมได้อีกด้วย แล้วแต่ว่าเราจะปรับประยุกต์ใช้กันแบบไหน ก็สามารถเลือกใช้ปรับได้อย่างหลากหลาย วงเล็บไว้นะครับ ตัวนี้อยู่แค่ระดับ เอส อาร์ เท่านั้น แต่ความสามารถล้นเหลือจริงๆ โดยวงแหวนแนะนำของอานิ่ง ดอกไม้ ดอกไม้ กิเลน ดอกไม้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับตัวละครสายช่วยเหลือที่จานแจ็คเอามาแนะนำ เรียกได้ว่าสามารถเลือกใช้กันได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว และจานแจ็คขอการันตีเลยว่า ถ้าหากปั้นแล้วสามารถใช้ได้ยาวๆแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะบูดหรือว่าจะเสีย แต่หากว่ากลัวบูดสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะครับ ข้อแนะนำอีกหนึ่งข้อสำหรับการทำทีม สายช่วยเหลือนั้นควรมีอย่างน้อยๆสองตัว หรือว่าที่แนะนำคือมีสามตัว สาย damage และสายควบคุมจะสามารถเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ยังไง การแนะนำครั้งนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ มีตัวนี้มีตัวนี้ใช้ตัวอย่างไงดี ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะทำทีมแบบไหน จะเป็นเกาะแบบเต็มที่ จะเป็นเร่ง turn แบบเต็มสูบ ก็สามารถจัดสรรกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ จารย์แจ็คก็ขอบอกคุณว่า ขอบคุณทุก subscribe ที่ติดตามด้วยกันมา ขอบคุณทุกยอดไลค์ ขอบคุณทุกยอดคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้จารย์เทคทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมา สำหรับคลิปนี้ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คอยติดตามกันไว้นะครับ ว่าคลิปหน้าแนะนำจะเป็นของสายไหน อาจจะเป็นสายที่ทุกคุณต้องการอยู่ก็ได้ แต่สำหรับคลิปนี้ จารย์แจ็คก็ขอตัวก่อน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ